แพทย์แผนไทยด้านเภสัชกรรมไทยล่ะ การนวดไทย การผดุงครรภ์ไทยก็จะมีความจำเพาะ หรือการเน้นย้ำที่เพิ่มเติมออกไป เช่นนะครับสิ่งที่ผมอยากจะ พูดต่อก็คือเช่นอย่าง คนที่จะเป็นเภสัชกรแผนไทยมีจรรยาเภสัช5ประการจะประกอบด้วย1ต้องขยันฮะเพราะมันไม่สามารถไปเดินช้อปปิ้งยาจากซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าได้อะต้องไปปลูกต้องไปพรวนดินต้องไปปลูกหรือต้องไปหาเก็บในป่าในเขามาเพราะฉะนั้นความขยันหมั่นเพียรนี่ถือเป็นปัจจัยที่สำคัญข้อแรกในจรรยาเภสัชข้อที่2ก็คือต้องพิจารณาหาเหตุผลในการปฏิบัติงานด้วยความสะอาดเพราะว่าปรุงยาเองคนอื่นไม่เห็นคนกินไม่รู้ไม่มีใครมาตรวจไม่มีอย.มาตรวจนะสมัยก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยนะต้องปรุงอย่างสะอาดสะอ้านไม่มีการปนเปื้อนปนปลอมสารพัดอย่างคือทำหน้าที่เป็นอย.คอยคุ้มครองผู้บริโภคไปด้วยในตัว ข้อ3ก็ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตหรือมีเมตตาจิต แก่ผู้ใช้ยา ข้อนี้ก็เหมือนกับที่พูดไปเมื่อ12ประการแรกมีความซื่อสัตย์สุจริตมีเมตตาจิตแก่ผู้ใช้ยาไม่โลภเห็นแก่ลาภอันนี้ ข้อที่4ต้องละอายต่อบาปก็มีหิริโอตตัปปะนั่นแหละครับเห็นไหมไม่กล่าวเท็จหรือกล่าวโอ้อวดใช่ไหมครับแล้วก็ข้อ5ต้องปรึกษาผู้ชำนาญอะไรไม่รู้ต้องถามครับไม่ปิดบังความเขลาของตนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า5ข้อเนี่ยก็คือสิ่งที่ดึงออกมาจากคุณธรรม12ประการของเวชกรรมไทยนั่นเอง